สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี อัปเกรดท่าอีกแล้วนะ นี่ก็มาไต่ด่านยากกันต่อนะครับ ไป มา ด่านตึงละ ปึ๊บ โอเค ไม่ยากแล้ว ด่านที่ ไอ้ด่านก่อนบอสอะยาก ไอ้ด่านพวกนี้ก็ไม่ยากแล้วแหละ ที่เหลือก็ง่ายแล้ว นี่ก็เป็นคลิปสอนใน ไอ ดี ใหม่ๆไปในตัวนะ ผ่านด่านยากดูดิ ง่ายละ ไอ้ด่านที่สี่ ไอ้ด่านก่อนเนี้ย ไอ้ด่านสี่ห้าปะ คือก็มีคนถามผมเข้ามาว่าผ่านยังไงด่านสี่เจ็ดเนี่ย มัน สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเนี่ยมันยากเนาะ เพราะว่า มันด่านมันใกล้ด้วย ก็ ทำแบบที่ผมทำในคลิปเลย ถ้าไม่ได้ก็รีเรื่อยๆอ่ะ เพราะเรามีลำนำไง มันถ้ามันไม่ได้มันก็ มีโอกาสชนะเรื่อยๆแหละ อันนี้ไม่ต้องใช้เพื่อนละ เพราะเรามีลำนำนะ โอกาสมันก็มีทุกตาเนี่ย สมมติอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย วนลูปไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านก็ได้นะ ผมว่าเดี๋ยวมันก็มีสักตาแหละที่ผ่าน ถ้าเรามีลำนำนะ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะยากหน่อย ถ้ามีลำนำแล้วเราก็รีได้เรื่อยๆอ่ะ ไม่เสียขนเหมือนเมื่อก่อนด้วย เมื่อก่อนมันเสียขนนะ เดี๋ยวนี้มันไม่เสียละ ก็ถือว่าดี ไม่ต้องเปลืองขนด้วย ตรงนั้นเราก็รีได้เรื่อยๆอ่ะ นี่ก็ไม่ต้องใช้เพื่อนเลย ง่ายๆ ปึ๊บ แต่ว่าอย่าใช้เพื่อนนะ อยากจบไว จริงไม่ต้องใช้ก็ได้นะทุกคนเนี่ย ไอ้ด่านเนี่ยง่ายละ แต่ถ้าใช้เพื่อนมันจะจบไวกว่าแค่นั้นแหละ นี่ โห แต่ใช้ขนนกเยอะมากเลยนะ เรียบร้อย แบบชิวๆ no ego no ego ชิวๆ เนี่ยก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ ทุกตา <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปยากอีกทีด่านไหนอ่ะ อืมมันด่านไหนที่ยากอีกที ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นด่านนรกมั้ง ไอ้ด่านที่มีลาวา ใช่ปะ ที่เหลือก็จะไปง่ายหมดละง่ายไปจนถึงด่านไหนอีกอะ อ๋อ แต่มันจะมายากด่านตรงเอ่อ นี่ไม่ยากอันนี้ไม่ยากมันยากด่านเนี้ย แล้วก็ด่านเนี้ย เดี๋ยวมันจะมายากสองอันนะ อันนี้จะยากด่านก่อนท้ายๆเนี่ยยาก ที่เหลือก็ง่ายละ อืม ไม่ยากอะไรละ ไป ชิลชิล ช่วงนี้ช่วงเก็บหอรอมริบนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เรียบร้อย ผ่านหมด นี่มีร้อยห้าสิบเอ็ดละ เดี๋ยวทุกคนรอดูเลยตัวอีกตัวหนึ่งผมจะปั้นแม็กตอนนี้ก็ปั้นดาวินชีได้ ยัดกบได้สิบสองตัวแล้ว ใกล้แหละ ตัวต่อไปที่ผมจะปั้นแม็กแน่นอนก็คือดาวินชีนะ จริงๆก็ตัดสินใจอยู่แหละตัดสินใจอยู่นานอยู่แหละเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำคู่ไง อ๋อจริงๆผมอยากทำทีมให้มันสมดุลนะ แต่ว่า ผมคิดว่ากว่าผมจะได้ตัวใหม่มานานแน่ ขั้นต่ำก็มีเดือนสองเดือนน่ะกว่าจะ เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ กว่าจะ ได้นะ เพราะว่ามันต้องรอรอบโคลาโบไง ที่มันจะมาคือมันเป็นรอบแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยรอบปกติ รอบปกติตัวมันก็ จะมีเฉพาะแค่บางรอบที่ตัวมันใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็ค่อนข้างส่วนใหญ่มันเฉพาะทางนะถ้าตัวที่เอาไปใช้อย่างเงี้ย ผมว่า เฮ้ยห้ามใช้เพื่อนนี่หว่า ส่วนใหญ่มันก็ค่าเฉพาะทางอะอย่างไอตัวที่มาใหม่ใช่ไหม มันก็เล่นกับตัวบินดีอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็เป็นตัวบินอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีตัวแบกในรอบธรรมดา มันจะมีรอบก็เมื่อนานมาแล้วอะรอบจระเข้อย่างเงี้ย ที่ตัวนั้นเป็นตัวแบกได้แต่ว่าตอนนี้มันก็ตกเมตาไปไกลแล้วอะ เมื่อก่อนหักแรกโคตรโหดนะจระเข้อะเดี๋ยวนี้โดนโดน nerf หักแร่เยอะ เมื่อก่อนนี่คือปล่อยแค่ไม่กี่ตัวแรกก็เดินไม่ไหวแล้วนะ ใครที่ทัน meta ตอนนั้นนี่คือจะรู้เลยนะ จระเข้พลังจัดอะ เมื่อก่อนอะ แบกแบกได้อะ ที่ผมจำได้น่าจะมีแค่นั้นแหละ ถ้าตัวละครที่แบกได้อะ รอบปกตินะ ที่เหลือก็กลางๆอะก็จะมีตัวกากบ้างอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นรอบ collabo นะถ้าจะหาตัวแบบปั้น max อะ อืม ผมก็เลยตัดสินใจปั้นดาวินชีไปเลยนะ กว่าจะได้ก็คงได้แม็กอีกตัวแล้วอะได้ได้กบพออีกตัวแล้วอะ อืมแต่ดีนะเนี่ย ไม่มีจำกัดตัวแล้ว <laughs> ถ้ามีจำกัดตัวผมบอกเลยว่าหยาบมากนะ รอดูสองร้อยตั๋ว รอดูได้เลย นี่ โอเคหมด ปึ๊บ ครับ เดี๋ยวก็มาผลิตไว้นะไอ้พวกแบบ หนึ่งดาวอย่างเงี้ย มันใช้แร่น้อยนะแร่ไม่ต้องไปเล่นด้วย ปึ๊บเกลือ หึ อ๋อไม่ได้กบ นี่กบหมดตัว นี่ผมเก็บไว้รอสายพลังอยู่ ขี้เกียจใช้แต้มรีเซ็ตนะ แต่อันนี้ก็ยัดไปเลย รู้สึกเป็นครั้งแรกเทนกะ อะไรครับเนี่ย เออแต่ดาวินชีผมก็ไม่ใส่เลือดเลยนะ ก็ใส่เลือดไปก็ไม่ได้ช่วยหรอก อืมอืมอืมแดงเถือกแดงเถือก อย่างนี้ สู้ยากเลย รอเดือนหน้าก่อนเว้ยผมจะได้ทำไอ้นี่สักทีเนี่ย ไอ้โคนี่เนี่ยสายไหมเนี่ยจะได้ปลดธาตุให้ด้วย รอดาวินชีผมแม็กเลยเนี่ย ถ้าได้ตอนนั้นผมน่าจะแบบว่าเล่นง่ายกว่านี้นะ ถ้าจะทำได้อะ แล้วก็ดอ บอสวน อย่ารีบมาเลยขออนุญาตเก็บตั๋วยาวๆไปก่อน อย่ามาเลยถือว่าผมขอ อย่าเพิ่งรีบมา ขอว่าสักกุมภาน่าจะมีสักสามร้อยสี่ร้อยตั๋วแล้วตอนนั้นน่ะ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวตั๋วอยู่ ถ้ามาเดือนหน้านี่สยองนะ แต่มันไม่น่ามารีรันเร็วหรอกตัวเพิ่งมานะ อย่างน้อยก็ได้แล้วมี เอ่อ คนรอบคริสต์มาสไปอ่ะ ไม่ใช่ดิเออน่าจะมีคนอ่าหลังน่าจะมกราเลยอ่ะ ขอร้องอย่ามาเร็วบอสนะผมไม่อยากเสียตัว ถ้าบอสล็อกมาผมน่าจะไม่เปิดนะไอ้ดีเนี่ย เราคิดดูอีกทีแล้วกัน เก็บตั๋วให้เปิดบอสอย่างเดียวดิ ได้บอสแล้วค่อยคิด ถ้าตอนนั้นนั่นบอสมาผมจะได้ลั่นแม็กเลยอะ แล้วค่อยค่อยเก็บตั๋วเก็บกบเก้าดาวดิ ไปรอลั่น แล้วผมค่อยเก็บตั๋วอีกรอบไปรอบาบาล็อกก็ได้ถ้าผมได้อัปเกรดธาตุแสงนะ ตอนนี้มีอัปเกรดธาตุมืดไงเลยอยากได้บาล็อกมาก่อน โอ้ยเอเลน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 เบาเบาเบา เอเลนเบาเอเลน เอเลนพร้อมผมจะแตกเอาหน้าเอเลน เบาได้เบา โอ้โหดูมันโดดดิโดดไปจิงโจ้แคนการูเลย <laughs> โอ้ยอยา โดดมาตีป้อมไม่มีตัวฆ่ามัน โอ้ ดูดิไม่มีตัวฆ่า ใครจะฆ่า หมดแล้วโยโดดทีเป็นธาตุน้ำหมูโอ้โหดูดิโดดทีตายแทบยกตีอ่ะ โอ้ดูมันโดดดิโอ้โอ้ โอ้โอ้ แพ้เพราะเอเลน เยเกอร์เออ อย่างนี้รอดยากเลยฆ่าไม่ตายเอเลน เนี่ยมันธาตุไม้ไงคือถ้าเป็นไมกี้ก็ยังพอฆ่าได้อยู่ไง แต่พอมันเป็นเอเลนเนี่ยโอ้โหไม่มีตัวฆ่ามันเลยดิ โดดดึงดึงเป็นจิงโจ้แข่งกระลูผมก็สู้ไม่ไหวแหละ ไหวไหม ยาวๆไปทีเนี้ย ค่อยๆปั้น กำลังสร้างมองข้ามไปก่อน โอ้ เวอร์เหรอคุณเวอร์เหรอ รันจัดเลยเหรอ ไป เออลำน้ำไป แล้วก็ก๊อปป้าย สวย โอ้ โอ้เจะขีปนาวุธทับแตก โอ้โจรตัวบินตุยบ้านแตกก่อนไหมเนี่ย ให้ไวเลยให้ไว จบบ้านเขาให้ไวก๊อปมา เร็วกว่านี้คิริโตะเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้คิริโตะคุง ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว สวยเร็วกว่านี้คิริโตะนี่ เรียบร้อย หลับไปอีกหนึ่ง ตีหมดอะ มาดิ ตีหมด ปึ๊บมาตะ เฮ้ย เฮ้ย ไวนะ โอ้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  ยู แอล ด้วย ขีปนาวุธก็จะแรงๆหน่อย โอ้ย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 อย่าย้ำโอ้โหแตกเลย โอ้ เจอขีปนาวุธ มา แอบเสียดายอยู่นะถ้าเทนขาเป็นไม้นี่น่าจะดีกว่าเนี้ย ผมบอกเลย ดีกว่านี้แน่ๆ แต่ด้วยเป็นธาตุนะ เฮ้ย ไอ้เลโอนาร์ด คุณจะเวอร์เหรอ เอามาตะไปก่อนเลย เรียบร้อย หลับ หมด ผมจบแค่ทองสองก็เอาละ โอเคละ เอาจริงๆนะ ถ้าจบทองหนึ่งก็ถือว่าได้โบนัสแลน สำหรับตอนนี้ พัน ค่อยๆเก็บไว้ ค่อยๆเก็บ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อละเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไปละ